ซื้อเร็ว 10 ปี ดีกว่าซื้อช้าแค่ 1 วัน หลายๆ คนเนี่ยเวลาซื้อประกันจะไม่รู้ว่าแต่ละเงื่อนไขในการรับประกันจะมีระยะเวลารอคอยระยะเวลารอคอย basic ที่สุดประกันอุบัติเหตุเนี่ยบริษัทจะไม่มีระยะเวลารอคอยทันทีที่คุณชำระเบี้ยเข้าไปบริษัทก็จะเริ่มคุ้มครองชีวิตคุณเลย สมมติว่าจ่ายเบี้ยเสร็จปุ๊บขับรถไปเจอรถชนอย่างเงี้ยนะครับประกันก็จะทำงาน 100% ตั้งแต่วันแรกที่คุณซื้อ อย่างที่ 2 ประกันสุขภาพจะมีระยะเวลารอคอยโรคทั่วๆไป 30 วัน วันที่ 31 ประกันถึงจะเริ่มคุ้มครอง แล้วแบบที่3โรคร้ายแรงโรคต่างๆที่ใช้ระยะเวลาในการก่อตัวก่อนที่จะแสดงอาการเช่นโรคมะเร็งโรคหัวใจเส้นเลือดสมองแตกอะไรต่างๆที่เป็นกลุ่มโรคร้ายแรงนะครับจะมีระยะเวลารอคอย ซึ่งเงื่อนไขพวกนี้จะระบุไว้อย่างชัดเจนในกรมธรรม์ทุกเล่มนะครับต่อให้ตัวแทนพูดไม่ครบมันเป็นสิทธิ์ของผู้เอาประกันด้วยที่จะต้องรักษาประโยชน์ตัวเองก็คือต้องอ่านกรมธรรม์ที่4ก็คือโรคที่ต้องมีการผ่าตัดเกี่ยวกับอวัยวะภายใน ริดสีดวงโรคซีสต์พวกอะไรเงี้ยระยะเวลารอคอยก็จะเป็น120วันมันผมจะเจอคอมเมนต์บ่อยๆว่าประกันตุกติกแต่จริงๆแล้วเงื่อนไขพวกนี้มันเป็นเงื่อนไขที่เป็นสากลทุกบริษัทประกันชีวิตทุกบริษัทประกันวินาศภัยเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขพวกนี้เป็นกฎเกณฑ์ standard นะครับมันก็เป็นข้อตอกย้ำว่าซื้อประกันเร็วเกินไป10ปีดีกว่าซื้อช้าไปแค่1วันเพราะว่าบางคนเนี่ยซื้อยังไม่ผ่านพ้นระยะเวลารอคอยปรากฏว่าเป็นโรคร้ายแรงก่อนก็ทำให้ขาดสิทธิ์ในการรักษานะครับแล้วก็ขาดสิทธิ์ในการที่จะได้เงินก้อนมาเยียวยาครอบครัว